สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาวันนี้นะครับเนี่ย ไปซื้อของพอดีครับเขาแม่ค้าถอนมาครับโชคดีมากครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับท่านหายากเอาการนะครับกว่าจะได้มาเนี่ย จริงๆแล้วผมก็มีเยอะหรอกครับแต่ไปไปมาๆเราไม่ใช่สิครับเนี่ยถูกขโมยไปเกือบหมดเลยแล้วครับท่านถูกงัดห้องด้วยครับ ดีแล้วมันไม่เอาไปหมดโทรศัพท์ก็ไปยัง2 เครื่องเลยครับเอ้ย3 เครื่องเลยครับท่าน มีอยู่3 เครื่องก็ไปหมดเลยครับทีนี้ไม่รู้ทำไงครับซื้อโทรศัพท์มาใหม่เนี่ย ห่างหายไปจากพี่น้องไปนานพอสมควรครับท่านเพราะไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ครับเพิ่งมากลับมาใหม่เนี่ยครับ ผมก็คนเดิมเลยครับแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนั่นแหละครับท่านถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเคยติดตามผมอยู่ ก็ กลับมาติดตามผมอีกรอบนะครับท่านผมจะมาแนะนำเก็บเหรียญที่ผลิตน้อยๆครับ หายากมากนะครับทุกวันนี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขายกเลิกการใช้เหรียญเรา ใช้เหรียญของร.9แล้วครับท่าน นั่นแหละครับราคาจะพุ่งขึ้นมาทันทีจากที่ไม่มีราคา เลยจะพุ่งขึ้นมาทันทีเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านสำหรับ UNC แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นนั้นไม่ค่อยมีกันหรอกนะครับท่าน แต่ถ้า เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนอยู่ตรงนี้มีแน่นอนครับจะน้อยจะมากแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเก้าเหลี่ยมนี่นะครับคิวปูนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9กับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านหน่อยสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยชัดเจ๋วไหม ก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่านแต่ก็สวยงามเหมือนกันครับชัดเจ๋วพอสมควรครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับนี่ครับขอบเฟืองครับโอ้ก็มีระบุระบี้อยู่นะครับนี่แต่ตามขอบเหลี่ยมครับตรงกลางจะมีหรือเปล่าไม่รู้ครับพลิกกลับมาเห็นเลยครับเนี่ย นี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆครับมีรอยบุบรอยบี้ไหมตรงกลาง ผมคิดว่าไม่มีนะครับเนี่ยนั่นครับ จะครบหมุนรอบอยู่ลำรอบก่อนไม่เห็นมีเลยครับมีอยู่แค่จุดเดียวแค่นั้นแหละครับที่ดูนี่ครับ นี่ครับ หมุนมาครบนี่ครับมีจุดเดียวจริงๆครับท่าน แล้วมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ โอ้ชัดเจนแล้วครับเนี่ย ประเทศไทยครับพ.ศ. 2553ครับท่านโอ้โหครับเหรียญนี้ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่3ซะด้วยนะครับเนี่ย อันดับที่3นะครับ อันดับที่3ซะด้วยนะครับเนี่ยผลิตน้อยหายากครับราคาสูงทีเดียวครับเนี่ย สำหรับปี 2553นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับดูสิครับวัดเบญจมบพิตรคมชัดเจ๋วขนาดไหนดูสิครับเนี่ยช่อฟ้าด้านบน ชัดเจนมากเลยครับ ต่ำลงมาอีกนิดเนี่ยครับคือกระเบื้องครับเนี่ยกระเบื้องครับดูสิครับเห็นชัดเจ๋วมากครับกระเบื้องเห็นทุกแผ่นเลยครับเห็นไหมโอเคมากนะครับ แล้วก็ล่างสุดคือ5 บาทไทย แล้วก็5 บาท อาราบิกนะครับ สวยงามจริงนะครับเนี่ย สำหรับปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก6 กรัมแค่นั้นเองครับท่าน26 มิลลิเมตรน้ำหนัก6 กรัมแค่นั้นเองนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับท่านต่ำมากเลยครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่2,900,000 บาทเท่านั้น2,930,000 เหรียญนะครับท่านไปไปมาจะพูดผิดอยู่แล้วครับท่านเนี่ย2,903,000 เหรียญนะครับท่าน2,903,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ย300 บาทครับท่าน ในระดับ UNC เขาให้อยู่ที่300 บาทครับตอนนี้ครับราคาสูงทีเดียวนะครับสำหรับ300 บาทนั้น ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับ อย่างเช่นเหรียญนี้ครับ ดูท่าทางก็โอเคอยู่นะครับสวยงามอยู่ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 ถึง 80 บาทเลยนะครับ